สูตรสมุนไพรปวดเส้นปวดเอ็นปวดหลังปวดแอว คลายเส้นได้ทันที phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพร ในสวนเจ้า นั่นก็คือผักเสี้ยนผีเจ้าคุณผู้ชม ผักเสี้ยนผีนั้นมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมาย ท่านใดที่ปะที่เจอเก็บไว้นะเจ้าเนอ ถอนมาตั้งต้นเลยเจ้า เอามาใช้ทำเป็นสมุนไพรเพื่อที่จะรักษาเยียวยาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายได้ หลากหลายชนิดเลยเจ้า สำหรับวันนี้ท่านใดที่มีอาการปวดหลังปวดคอ ตึงขึ้นหัวจะปวดมากๆนะเจ้า นวดจะใดก็บ่หาย ต้องกินยาคลายเส้น วันนี้สูตรสมุนไพรนี้พัดมีสูตรเด็ดๆมาบอกคุณผู้ชมเจ้า เราจะใช้ผักเสี้ยนผีนะเจ้า แต่เราจะเอาแบบเป็นใบนะเจ้าคุณผู้ชม ใบแบบนี้เจ้า เอาสดๆเลยเจ้า เก็บไปเลยตามปริมาณที่คุณผู้ชมต้องการเลยเจ้า เก็บไปจากนั้นก็เอาไปตำตำตำเจ้า ตำตำตำผสมเกลือเล็กน้อยเนอะตำจนละเอียดเลยเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป พอแฉะๆนะเจ้า ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ให้พอหมอกพอเหมาะเนี่ยเนาะ พอแฉะๆเนี่ย จากนั้นก็เอาไปนวดฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะเจ้า ล้างเท้าให้สะอาดแถวก่อน แล้วก็นวดเนาะ บ่ต้องนวดแรงเจ้า นวดแบบผ่อนคลาย เน้นนวดหัวแม่เท้าตัวนะเจ้า หัวแม่เท้านี่ต้องเน้นเลย นวดวนๆไปมา นวดสักพักหนึ่ง อาการเส้นตึงที่คอ บ่าไหล่แล้วก็ขึ้นหัวนั้น จะค่อยๆดีขึ้น บางท่านจะมีอาการเรอออกมาเลยเจ้า เรอออกมาตลอดการนวดเท้าเลย บ่ต้องตกใจนะเจ้า เพราะว่าเป็นการไล่ลมเนาะ เส้นที่ยึดก็จะทำให้คลายตัว ถ้าท่านใดจะเอานวดบริเวณที่ปวดแขนปวดไหล่ โดยที่เราบ่ต้องต้มกินหรือว่าดองเหล้านั้น ได้เจ้า ได้หมดเลย คลายเส้นได้แบบรวดเร็วทันที นี่ก็คือ อ่า เป็นทางเลือกสำหรับท่านที่อยากนวดผ่อนคลายเนาะ ได้ผลชัดเจนเจ้าคุณผู้ชม บางครั้งเฮาให้เปิ้นมานวด แต่มันนวดบ่ถึงเส้น นวดบ่ถึงข้างในนะเจ้า นวดจะได้ก็บ่หาย ลองใช้สูตรนี้พอ เน้นนะเจ้าคุณผู้ชม นวดวนๆหัวแม่เท้าเนอะ หัวแม่เท้าของเฮานะเจ้า เน้นๆ แต่บ่ต้องนวดแรงนะเจ้า คลึงๆนี่ก็พอ จะมีอาการเรอออกมาเลยเจ้า ท่านใดที่มีต้นผักเสี้ยนผีลองพอเนอ ปวดเส้นปวดเอ็นตั้งไหน แขนขา น่องกาตั้งใดที่ตึง นวดได้หมดเจ้า อันนี้เป็นสูตรแบบนวดเนาะ เราบ่ต้องต้ม บ่ต้องดองเจ้า แบบใช้ภายนอกเห็นผลชัดเจนเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรผักเสี้ยนผี ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า